ไปให้งานมันซาก่อน
กราบสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นี่ก็มาดู L สี่ศูนย์ หนึ่งแปดครับของเสี่ยบูม คานบน นี่ก็เปิดข้าง แล้วก็ไถ กลบพื้นนะครับ นี่ก็ห้าศูนย์ครับนี่ ของพ่อครับ พ่อลูกครับ พ่อลูก เต็งเต็มศูนย์นะครับคันนี้ใส่กาวนาแล้วนะครับคันนี้รอบ สี่พันห้าร้อย ทำกระทะ เอ้ย ปรับล้อนะครับนี่ ลูกปืนตัวหลังไปแล้วครับลูกปืนเนี่ยผ่านหลัง ไถดินเหนียวนะครับนี่ ไถเข้าครับถ้าเป็นดีไซน์ไม่เข้าเลยครับผมว่า โอ้อย่างปีครับ สองคันครับนี่ สี่ศูนย์กับห้าศูนย์ครับ ลูกขับสี่ศูนย์พ่อขับห้าศูนย์ครับ อันนี้คันล่างครับห้าศูนย์คันนี้ ลูกงวบผมว่า ให้สี่ศูนย์ กลบเข้านะครับ รถเสี่ยบูมครับ อันนี้ก็พ่อกับลูกครับเนี่ย ขับแข่งกันครับ แต่ก่อนมีสามคันนะครับเนี่ย เอ้ยแต่ก่อนมีคันเดียวนะครับ แต่ก่อนรุ่นแรกก็สามสี่ครับ แล้วก็ ออกสามสี่แล้วก็ออกห้าศูนย์ แล้วก็เอาสามสี่ไปตีเทิร์นเอาสี่ศูนย์มานะครับเนี่ย คันนี้ออกอยู่บุรีรัมย์นะครับเนี่ย เดิมๆนะครับ ท่อเดิมอะไรเดิมครับใส่แค่สปริงเกานะครับ ก็ ผมว่าก็แรงอยู่นะครับถ้าใส่แล้ว อยู่ที่เราครับจะเหยียบแรงหรือจะไม่เหยียบ ไม่เหยียบนะครับผมว่า ดินเหนียวครับนี่ออกเป็นก้อนเลย ไถสบายครับดินเหนียวผมว่า ไม่เหยียบเลยนะผมว่า ไม่ค่อยแรงเลย คนขับไม่แรงนะครับผมว่ารถแรงแต่คนโชเฟอร์ขับไม่แรงครับ ไม่ปีนครับนี่ ไถตรงนะครับ ลงได้นาปรังนะครับนี่สี่ศูนย์คันนี้นี่ หนวกหูไหมลูกพี่ หนวกหูไหม หนวกหูไหม หนวกหูไหม
ไม่หนวกมีมีที่อุดหู
<laughs> ไม่หนวกหูนะครับนี่ใส่หูฟังครับเปิดเพลง โอ้ ขี้ขี้ไอ้รอยรถเกี่ยวนะครับแล้วมันแบบ กระโดด โอ้ดูห้าศูนย์คันนี้ยางปีครับนี่ ไถปีมากเลยครับ บูทน่าจะไปแล้วครับบูทคัดท้าย ทำไมมันเป๋แท้
ไอ้เขาข้ามนี่วะ
ทำไมมันเป๋แท้ทำไมมันเป๋แท้
อะไรนะ
ทำไมมันไถเป๋แท้
อ๋อแข็งหน่อย รถมันไม่แรง
ไม่เกี่ยว มันอยู่ที่คนขับ มันอยู่ที่คนขับรถอ่ะ เหยียบน้อย
ล้อล้อหลังมันอยากแซงล้อหน้า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเหยียบน้อยเหยียบน้อย ไม่ค่อยเหยียบเลยนะครับพ่อเลยโอ้ ต้องให้ลูกขับห้าศูนย์นี่จะแรงเนี่ยดูไปแล้วนี่ ไถแพ็คคู่นะครับวันนี้นานๆออกงานแพ็คคู่ทีครับ ถ้าเล่นนานผมว่าห้าสิบก็โอเคนะครับผมว่า L ห้าศูนย์นี่ โอ้ กระโดดเลยครับ มันก็ไม่แตกต่างกันนะครับความลึก สี่สิบกับห้าสิบเนี่ย เสี่ยบูมนะครับ รถเกี่ยวก็มีครับเนี่ย ไม่เข้าก็ถอยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันไม่เข้าหรอกผมว่าเข้านะครับแต่ว่ามัน ขี้รถเกี่ยวนะครับขี้ดินรถเกี่ยวเวลารถเกี่ยวเลี้ยว แล้วมันไถไปไม่ได้ครับมันต้องมันก็ต้องถอยกลับเอาแล้วครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับ ห้าศูนย์ โอ้ยังปีอะผมว่าต้องไปตั้งคันท้ายใหม่แล้วอย่างนี้นี่ ดินไม่น่าแข็งหรอกขนาดเนี้ย เปลี่ยนโชเฟอร์เปลี่ยนโชเฟอร์ เปลี่ยนคนขับ เปลี่ยนคนขับ
เป็นคนขับให้ใครขับ
จอดไว้ จอดไว้จอดไว้ ขับไม่แรงเลยนะครับเนี่ย เอาไว้ไม่ไม่ไม่สะใจเลยครับไม่แรงจริงๆครับ ต้องแบบซิ่งๆหน่อยครับจะโหด control พวกนี้มันขึ้นลงเร็วนะครับผมก็ไม่เข้าใจ เวลาลงนี่ลงเร็วมากครับต้องมือต้องนิ่งครับ control รุ่นห้าศูนย์ สี่เจ็ด ขึ้นลงไอ้ขึ้นลงเร็วครับ เก็บข้างก็สี่รอบครับ ถ้าเก็บสามรอบสามรอบนี่ก็กินไม่หมดครับ สามรอบห้าศูนย์กินไม่หมดครับต้องสี่รอบครับ มันไม่สุดครับ วันนี้ก็อยู่บ้านกระสังครับ พิกัดอยู่กระสังนะครับวันนี้ เปยังลูกเพ่ มืออาชีพนะครับขับรถมาตั้งแต่น้อยครับเนี่ย ตั้งแต่ อายุ ตั้งแต่ประมาณ อายุปน่าจะอยู่เรียนอยู่ปสามครับผมก็ไม่รู้ประมาณอายุเท่าไหร่ น่าตั้งแต่ปสามแล้วครับเนี่ย เนี่ย จนทุกวันนี้ก็ขึ้นมปลายครับปี หน้าก็อยู่มหกแล้วครับเนี่ยเสี่ยบูม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเบียร์รถไถซิ่งดินระเบิดด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย